วันที่ 1โอ้ยตื่นที่มาที่ไหนเนี่ย เฮ้ยมายายแกรนนี่ ต้องรีบแล้วล่ะ ไปตรงประตูนะครับถ้าเราไปถึงเซ็นเซอร์ตรงประตูยายแกรนนี่จะเกิดนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ เฮ้ยเรายังไม่ถึง เฮ้ยยายแก่ตื่นแล้ว ยายมาแล้ว เฮ้ยยายครั้งนี้ยายน่าจะ ไม่ค้างเหมือนครั้งที่แล้วนะครับยายน่าจะไปไวกว่านี้นะ เก็บกุญแจมาก่อนเก็บกุญแจแล้วไปแอบ ยายมาแล้วยายมาแล้วแอบแอบแอบดึงดึง เอ้ย เฮ้ยครั้งนี้ยายน่าจะไปเร็วแน่นอน ไปเลยไปเลย โอเคโอเค ไปแล้วไปแล้วอู้ยายไปเร็วเฮ้ยยายลงไปข้างล่างเร็ว เย้รับละอัพโหลดเราจริงอัพโหลดของจริง ยายไปแล้วครับ ยายไปแล้ว โอเคเฮ้ยยายล็อกประตูเฮ้ยย่องก่อนย่องก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยายยังไม่เห็น แอบไปก่อนเฮ้ยยายทำอะไรอะ ดูดิก่อน มันเจอ master key เลย ไม่นะ master key มันเอาไปแล้ว แล้วจิก็เอาวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวก็เผลอเอาวางไว้ตรงนี้ไง แล้วจิก็ไม่เห็นเฮ้ย master key สมมติว่าก็เปิดแล้วไง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายไม่เห็น เมื่อกี้ยายไม่เห็น เปิดประตู ได้หน้าไม้มาละ เฮ้ยยิงยายยิงยาย เฮ้ย ยิงยังไงกดลูกกระสุน
เธอโทรศัพท์ฉันไม่เหมือนกัน
เฮ้ยยาย ยิงให้สลบ จริงว่าถ่ายคลิปอยู่นะ เฮ้ย ยายสลบแล้วครับ ของดี ยายเฮ้ยทำไมยายตื่นนะเมื่อกี้ยายบัก มันต้องแบบนี้ครับ เฮ้ยกุญแจตู้เซฟ อย่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้ โอเค ยายสลบอยู่เรากิ้งคุณยายได้นะครับ นี่ครับ เปิดไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเสียเลยว่าเฮ้ยได้ของมาแล้ว ยายตื่นแล้วยายตื่นแล้วยายตื่นแล้วไปเปิดไปเปิด อุ้ยแอบใต้เตียงแอบใต้เตียงยายน่าจะไม่เห็น เฮ้ยยายขึ้นไปข้างบน ยายขึ้นไปข้างบนบ้าน อยู่ในห้องน้ำดีกว่า โค้ด เป็นรหัสโค้ดเหรอ1354เปิดแล้วโอเค เฮ้ยมันมีตู้เย็นด้วยครับ อุ้ย Master Key ของดีเลย เฮ้ยเอาของไว้ตรงนั้นก่อนหลบใต้เตียงก่อน ครับทุกคน เฮ้ยหลบใต้เตียงหลบใต้เตียงยายจะน่าจะไม่อุ้ยยายเก็บของเราไป เขาไม่เห็นยายเก็บของเราไปเห็นเงาอ่ะ เฮ้ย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  ยายเก็บของเราไปอ่ะ ยายไปไว้ไหน เอาไปไว้ไหน เฮ้ยเฮ้ย ยายเก็บของเอาไปไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยายแล้วเมื่อไหร่จะไปเนี่ยยาย ตอนนี้นะครับทุกคน รอกันก่อนนะครับ รอให้ยายไปก่อนนะ ยายน่าจะไปข้างบนได้แล้วนะ ทีไปข้างบนเลย โอเคครับ ตอนนี้ยายจะไปข้างบนหรือยังเนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างอยู่เนี่ยไปเลยไปเลย ยายไปละยายไปละฟุบเลย ยึบ หลบใต้เตียงก่อนหลบใต้เตียงได้เฮ้ยกล่องอะไรอะ โอเคเปิดละอุ้ย เฮ้ยของที่เราสำคัญนะ เฮ้ยเฮ้ยเออ ตึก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  วันที่สอง เอ้ย ฉันเจ็บหัวมากเลย ยายแกนดี้ยังไม่ตื่นนะครับ ฮะเขาบอกว่าถ้าเสียงซูเซอร์หน้าประตูแล้วยายแกนดี้จะเกิดนะครับ ยายแกนดี้น่าจะอยู่ในห้องน้ำอยู่นะ ยายแก่เดินอยู่ตรงนั้น ยายแก่เดิน <laughs> ตกใจ เฮ้ย เฮ้ยยายบั๊กเหรอ ทุกคนยายบั๊กหรือเปล่า เฮ้ยนี่เกมนั่นน่ะ ยายบั๊กบ่อยจังเลยยิงปืนยาสลบ หายบั๊กหายบั๊ก อุ้ย เราก็สบายเลยดิครับ ยาย อุ้ยยายล้มละ มันตะคี เหลือโคนอะยายยังสลบ2 นาทีครึ่งยายยังไม่อุ้ยยายตื่นแล้วย่อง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 เขาบอกว่าถ้าเกมนี้ถ้าย่องยายจะไม่เห็นแต่ย่องโคตรช้า ยายไม่เห็นเฮ้ยนั่นไงยายไม่เห็น เฮ้ยค้อนอยู่ในนี้นะเปล่าเฮ้ยกระเป๋าเดินทางเปิดได้ เฮ้ยเอาไปทุบค้อน ย่องอยู่นะครับ ชึบชึบ โอเคได้นะครับ เฮ้ยยายเอาของไปซ่อน เฮ้ยยายซ่อนของ ยายเอาซ่อนของไว้ซ่อน เฮ้ย ทุกคนเราย่องกันอยู่ ไอเกมนี้มันย่องได้นะครับ เฮ้ยยายเก็บไว้ เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทาง ใช่หรือเปล่านะ ผู้ยายเปลี่ยนที่ไอเกมนี้เปลี่ยนที่ เดี๋ยวแกนี่เอาไปไว้ในนั้น ไม่นะ ไม่ ฉันต้องไปเอามันให้มาให้ได้ อ้า ดึกดึก ไหนบอกว่ามันจะนี่ไง วันที่ 3